แล้วที่สุดของเทคนิคนะ คือทิ้งมันให้หมดเลย แม้กระทั่งปัญญาที่เราฝึกกันมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันจะทิ้งให้หมดเลยนะ เขาวางเรียกว่าเป็นบาลีก็คือเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติที่เราเล่าให้ฟังมาเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่หลายคนอาจจะเราจะปฏิบัติธรรมไปทำไมเนี่ยนะ พระเจ้าเขาก็เปรียบดังนี้ว่าปัญญาที่ท่านให้ไว้ในบาลีก็ดีหรือว่าที่ท่านสอนมาจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างใครก็เอาไปว่าพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ท่านก็ไม่ได้ให้ค่าราคาอะไรนะครับว่าเปรียบเหมือนกับพ่วงแพที่เราใช้ในการข้ามฟากข้ามฝั่ง เมื่อเราทำเรืออย่างใครจะทำแบบไหนก็แล้วแต่ใครจะมีเทคนิคล้ำเลิศประเสริฐศรีอย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังมาว่าจะต้องไปมีปัญญาวิจัยอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าคนบางคนก็พากันไปหาเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนกับคนไปหาแพหาเรือที่จะข้ามฝั่งนะบางคนก็ไปหาไม้อย่างดีเลยได้ไม้อะไรท่อนซุงอย่างดีแน่นหนาถาวรไปหาใช้สลักสเหลาอะไรต่างๆทำวิจิตรประการตาอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่จะให้คุณข้ามฝั่งไปได้ กับบางคนอาจจะใช้แค่ไม้ไผ่หรือว่าพวกหญ้าหรือว่าไม้แห้งๆอะไรก็แล้วแต่มาผูกเป็นพ่วงแพแล้วก็พายไปด้วยมือด้วยแขนของตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เปรียบอย่างนั้นนะพอข้ามฝั่งไปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครที่จะมาเอาแพเนี่ยทูลหัวเอาแพเนี่ยทูลหัวไปตามนะไอ้พวกที่เอาแพทูลหัวอยู่เนี่ย อันนั้นยังไม่ข้ามฝั่งไม่ได้ไอ้พวกที่มาพูดกันเยอะแยะไปแพยังเต็มหัวอยู่เลยน่ะอันนั้นยังข้ามฝั่งไม่ได้เลยนะ พวกที่ข้ามฝั่งก็จะเขาจะทิ้งแพนั้นซะนะไอ้ที่ข้ามฝั่งเนี่ยเอาแล้วหลวงพ่อเราข้ามฝั่งได้ยังหลวงพ่อก็ทำแพที่จะข้ามไปเหมือนกันนะข้ามไปนะอันนี้แต่ว่าหลวงพ่อรู้ว่าวิธีการทำแพรู้วิธีการเดินรู้แล้วว่าฝั่งมันเป็นยังไงนะฝั่งโน้นเป็นยังไงฝั่งทางนี้เป็นยังไงข้ามแพเป็นยังไงเนี่ยก็จะมาบอกให้กับเราสำหรับท่านใดที่อยากจะไปนะก็มีทั้งเทคนิคมาแบบทั้งแบบบ้านๆนะ <laughs> แบบบ้านๆคือแบบที่มีกันอยู่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่คนไม่มีความรู้ไม่มีความรู้พอที่จะมารู้จากบาลงบาลีเราเห็นบาลีเนี่ยพอพระสวดอะไรขึ้นมาเป็นคาถาเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์ไปหมดนะแต่แปลออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรนะไอ้ใครหลายคนที่ <laughs> เป็นคาถาของศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นคาถาบูชาข้าว